สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เปรี้ยวมาอยู่กันที่โรงพยาบาลโพธารามค่ะ วันนี้เปรี้ยวจะมา swab กันค่ะทุกคน ขั้นตอนแรกนะคะที่เรามาก็ดูชื่อบนกระดานค่ะ แล้วก็รับบัตรคิว เตรียมตัวเพื่อรอไปซักประวัติค่ะ ขั้นที่ 2 ค่ะ เจ้าหน้าที่ก็จะซักถามประวัติส่วนตัว และสอบถามความเสี่ยงสำหรับการสัมผัสผู้ป่วย แล้วก็ให้ยืนรอรับชุดตรวจโควิด
A few moments later.
ตอนนี้เราได้ชุดตรวจแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปสถานีต่อไปค่ะ เพื่อตรวจโควิดกัน แค่นี้ค่ะก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน สำหรับวันนี้เปรี้ยวขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะ